โอเค น้ำสุดท้ายค่ะ นี่ค่ะที่ทำวันนี้นะคะ เล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดีมาก ค่ะ ใบไม้ใบหญ้าก็ออกมาแล้ว ค่ะ พี่ยังไม่ได้ตัดหญ้าเลย รอให้พี่ทำผักกูดเสร็จก่อน พี่ถึงจะตัดหญ้า เพราะว่ามันงานมันเยอะ เมื่อกี้ไปแล้วไปดูไอ้เครื่องตัดหญ้ามันต้องซ่อมนะคะ เดี๋ยวรอก่อน คนตัดหญ้ามาแล้ว เขาเพิ่งกลับมาเมื่อวันสองวันที่แล้วนะคะ อยู่ระหว่างกักตัว พี่ก็รอให้เขามาตัดดีกว่า พี่จะได้ทำผักกูดให้เสร็จแล้วก็ทำงานของพี่นี้ไปนะคะ อันนี้นะคะ ผักกูดตอนยังไม่ตัดขานะคะ แช่น้ำค้างคืนนะคะ สองคืน มันก็จะยาวกว่าเดิมหน่อยนึง แต่ไม่เป็นไรเราจะตัดขาค่ะ เราจะออกมาตัดขากัน แล้วมันก็จะสวย เวลาใส่ขวดโหลอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดูอย่างสวยเลย ค่ะ เวลาเนี่ยไอ้เศษเล็กๆอย่างเงี้ย เวลาต้มเดี๋ยวมันก็หลุดออกมานะคะ แล้วก็จะมีแต่ไอ้ตัวเฟิร์น เดินรอบเลยยุงมันกัด <laughs> ยุงมันกัด อู้ ตัวลิ้นนะคะตัวโตหินนะคะมันเต็มเลยช่วงนี้ตัวลิ้นกำลังออกเพราะอากาศมัน ยังไม่ค่อยดีเต็มที่นะคะ ก็ผักกูดที่พี่นี่ทำได้วันนี้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ค่ะ มันก็จะดูทะมึนนิดนึงเพราะพี่ มันกำลังมืดและอีกอย่างพี่แช่น้ำนะคะแต่เวลาไปลวกแล้วสีอ่อนมันก็จะออกมานะคะส่วน ส่วนไอ้ ในนี้คือขาผักกูดนะคะ นี่ขาผักกูดมันก็ไม่ได้สวยอย่างที่ วันแรกที่เก็บมานะถ้ามันค้างคืนมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เราต้องตัดออกเพราะว่าเราทำวันเดียวไม่ไหวนะคะมันเยอะ ค่ะ ตัดออกให้สวยๆอย่างเงี้ย ค่ะแล้วเราก็จะไปลวกน้ำร้อนแล้วก็เก็บไว้ ค่ะวิธีการ รักษาผักกูดนะคะไว้ทำอาหาร ทำนานๆนะคะ นี่ค่ะผักกูดที่พี่นี่ได้นะคะ ทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดนี้อันนี้จะสดกว่าเพราะพี่ อันนี้พี่แช่น้ำนานไปหน่อยเพราะพี่ไม่มีเวลาทำนะคะแต่ว่าอันนี้จะสวยเนี่ยเวลาพี่โยนลงไปในน้ำแล้วมันจะเปลี่ยนสีนะคะมันจะเป็นสีดำทะมึนมึนตอนนี้แต่พอใส่น้ำร้อนลงไปมัน จะ เปลี่ยนสีนะคะเดี๋ยวพี่นี่ทำให้ดูนะคะ แล้วพี่เพิ่งซื้อที่แพ็คมาใหม่นะคะที่ดูดเขาเรียกอะไรสูญญากาศนะคะ นี่ค่ะก่อนที่พี่นี่จะลวก สักหน่อยนึงนะคะให้มันสลบ แต่อย่าลืมใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือลงไปมันจะช่วยให้สีมัน อ่าเห็นไหมสีมัน เริ่มจะเปลี่ยนแล้วค่ะ อันนี้พี่จะแพ็คไว้ทำอาหารไทยนะคะ สีมันก็จะเปลี่ยนไอ้ตัวที่สกปรกมันก็จะหลุดออกไป นี่ค่ะเดี๋ยวพี่นี่ทำเนี่ยสีขึ้นมันเป็นสีเขียวขึ้นมาทันทีเลย ยังเหลืออยู่ อีกหน่อยหนึ่ง ใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวพอก่อนแค่นี้ก่อน หม้อนี้เดี๋ยวเหลืออีกนิดนึงค่อยทำทีหลังนะคะ อืม นะคะ เดี๋ยวค่อยดูตรงตอนที่เสร็จแล้วนะคะ ที่นี่ต้มแล้วนะคะ สีมันจะอ่อนลงนิดนึง นะคะ แล้วก็แช่น้ำน้ำเย็น เดี๋ยวพี่จะลอง อ่าจะกะว่าทำอาหารได้ครั้งหนึ่งนะคะ ที่จริงมันก็เยอะนะเนี่ย แต่ว่าจะลองใส่เยอะค่ะ ลงไปนิดนึง เพราะบางที คนเยอะอย่างเงี้ย สมมติว่ามีใครมาบ้านเราทำอยากทำอาหารให้เขาทาน เราก็จะได้ นี่ วันนี้พี่นี่แพ็คไว้เก็บไว้อย่างดีเลย ค่ะ แล้วก็มีปลาด้วยที่พี่นี่ทำไว้ปลาปลากระพงยักษ์นะคะ เดี๋ยวจะทำต้มยำอะไรอย่างนี้นะคะ นะคะ นี่ค่ะ พี่นี่แพ็คผักกูดนะคะอย่างสวยเลย ไว้ทำอาหารไทยนะคะ นะคะนี่คือวิธีการ อ่าแพ็ค ผักกูดเก็บนะคะซีลอย่างดีเลย เนี่ย เดี๋ยวไว้ตรงนี้กัน ไว้ตรงนี้กัน พี่จะทำอีกถุงหนึ่งค่ะ ที่นี่ลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ สีมันก็จะเปลี่ยน เป็นสีเขียว อ่อนๆ
เดี๋ยวรอให้ไฟมันหายไปก่อน
มันยังไม่ซีลทีเดียวนะคะมันเอาแค่อากาศออก ยังซีลไม่ค่อยดีเดี๋ยว พี่จะซีลอีกทีหนึ่ง เขาดึงอากาศออกไปแล้วแต่ว่า ยังซีลไม่ค่อยสนิทเดี๋ยวพี่เอาใหม่ เซล ฟังเสียง ค่ะทำงานอยู่ทำงานอยู่ เนี่ยพี่เรียนรู้วันนี้ทั้งวันเลย นี่นะคะเผื่อได้กลับเมืองไทยพี่นี่จะเอากลับเมืองไทยค่ะ นี่ค่ะ ลวกลวกก่อนให้เขาสลบก่อน ถึงจะเก็บ โอ้ยุง sorry นี่ซีลเรียบร้อย นี่ค่ะ ซีลเรียบร้อย อย่างสวยเลย แล้วเราก็ไปแช่แข็ง พี่ไม่ดึงออกซะให้มันแน่นซะทีเดียวเอาแค่นี้พอ ค่ะ นี่ค่ะสองถุง สองถุงสุดท้ายของพี่นี้นะคะของวันนี้ยังเหลือเยอะเลยในตู้ตู้เย็นนะคะแต่ว่าพี่ทำวันนี้แค่นี้แหละเหนื่อย ไม่ไหวแล้วค่ะ นี่ค่ะอันนี้พี่ถ้าเกิดได้กลับเมืองไทยพี่จะเอาไปเมืองไทยด้วยนะคะช่วง ช่วงช่วงได้ได้รับวัคซีนแล้วนะคะ นะคะ นี่ค่ะที่ทำวันนี้นะคะ แพ็คเล็กก็คือไว้ทำอาหารครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ย ที่มันแพ็คเล็กๆอันนี้ อันนี้ถุงมันเหลือไงพี่นี้ก็เลยทำมันเล็ก ค่ะ ทำแพ็คครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ ทำอาหารครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยครั้งเดียวหรือมีเพื่อนมาอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ปกติขนาดนี้กำลังดีเพราะถ้าทำครั้งเดียวจะใช้ประมาณนี้นะคะ ค่ะแต่ แต่ก็ได้สองแพ็คนี้มาด้วย เผื่อขาดเหลือขาดเกินอันใหญ่เก็บไว้ก่อนเผื่อได้เอากลับเมืองไทยนะก็ให้กำลังใจพี่นี้ตลอดมานะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะพี่ก็คงจะไปทำอะไรต่อวันนี้ ค่ะพรุ่งนี้วันศุกร์คือพี่จะต้องไปเอาวัไปรับวัคซีนนะคะไปฉีดวัคซีนเดี๋ยวพี่จะทำคลิปให้ดูนะคะว่าการที่เขาฉีดวัคซีนกันที่นี่เขามีเขาทำกันยังไงว่างั้นเถอะพี่ก็ไม่รู้หรอกเดี๋ยวพรุ่งตอนนี้พรุ่งนี้ไปเดี๋ยวพี่นี้จะถ่ายคลิปเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ